สวัสดีครับจากร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับ บุญหอกคิดตันนี้ทำอะไร
เปลี่ยนยาง
ฮะ
เปลี่ยนยาง
เป็นยางเนาะอาจัดการให้แกหน่อยไปเจ้าของนั่งรอเลยนะครับ โอ้ยย้อนแสงไปนิด เปลี่ยนยางใช่ไหมครับอ่าครับผมเดี๋ยวจัดการให้ เอาละครับวันนี้บรรยากาศยามเช้านะครับ อ่าสองคนนั้นเป็นอะไรอีกแล้ว
ผมมาซื้อท่อผ่าครับ
อะไรนะ
มาซื้อท่อผ่าครับ
ท่อผ่าใส่รถรุ่นไหนครับ
ไทเกอร์เครื่องเวฟร้อยครับ
มือ นี่
ครับ
แล้วทำไมโจทย์ไกลแท้ แอบมาทำไม อ่าไหนลองลองเอารถมาดูหน่อย สตาร์ทติดไหมนั่นน่ะ อ๋อไม่ได้มาธรรมดา เอามาแล้ว นึกว่าสตาร์ทไม่ติดเห็นไปหลบเอามาเอามาตรงนี้มาในร้านเลย โอ้ไทเกอร์ ตัวไทเกอร์นะครับแต่เครื่องเวฟร้อย โอ้โหมีท่ออย่างเท่เลย นายมานี่ นายจะเอาอะไรนะ
ท่อผ่า
อ๋อท่อผ่าแต่เป็นแต่เป็นผ่าโมโอโกนะได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อช่วงนี้มีแต่โมโอโกครับ อ่าเดี๋ยวหาให้ เอานายมานี่ นี่ จิบเอาเลยครับท่อเอามาดูก่อน เหลือแต่ตัวนี้แหละอ่าตัวนี้ เอามาเลย <laughs> ไหน
ผม
ขอยี่สิบแปดนะครับคันนี้ อ่ะคอยี่สิบแปดมิลเอาถือไปคนละอัน ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับต้องแปลงนะครับ โครงไทเกอร์ เครื่องเวฟร้อยเราจะใส่ท่อรุ่นไหนดีนะครับ อ่านะครับไทเกอร์คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับสีเหลือง ของ หนุ่มน้อยจาก
ห้วยเฉลา
ห้วยสลานะครับบ้านห้วยสลานี่เอง แม่มีรถเท่ขับซะด้วย วันนี้จัดถ้อยเสียก่อน นี่ไล่เบาซะด้วย <laughs> ไล่เบาซะด้วย ช่างบุญหอก็กำลังเปลี่ยนยางในอยู่นะครับ รถคิตตันนะครับ รถดังเมื่อครั้งอดีต อ้าว ใจร้อนใจร้อน <laughs> ไอ้นาย <laughs> เฮ้ยลุยเองเลยนี่ โอ้โห ด้วยความอยากได้ท่อผ่านะครับ ไอ้นายไอ้นายถอดตรงนี้ระวังน็อตด้วยเด้อมันมันไม่ อะไรครับ
เปลี่ยนยางรถ
เปลี่ยนเปลี่ยนยางนี่
ข้างหน้าข้างหลัง
ครับเอายางแบบไหนครับ
เอาข้างหน้าสองร้อยแล้วก็ข้างหลังสองร้อยห้าสิบ
อ๋อครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับ โอเคครับเวฟร้อยสิบไอ ล้อแม็กนะครับปีสองพันสิบสี่ เปลี่ยนยางนอกยางนอกยางในหน้าหลังนะครับ อ่าได้จัดให้ ครับ งานนี้แถมประกันท่อด้วยนะครับ เพราะว่างบประมาณงบประมาณมีแค่ท่อ ใช่ไหม เออเนี่ย เอายัดไปนะ เละแล้ว สงบนิ่งเลยนะครับของเก่า โดนปลดประวางเสียแล้ว ในเมื่อหนูอยากช่วยก็ ทำไปพร้อมๆกับช่างเลยก็แล้วกัน ในเมื่อคอมันใส่กันไม่ได้นะครับคอคนละรุ่น ก็ต้อง ขันน็อตก่อนนะครับเพื่อจะต้องเพื่อจะดัดคอนะครับไม่มีอะไรจับต้องทำแบบนี้เลยครับ ภูมิปัญญา นายหรือจะใส่อย่างนี้เลยไหมเนี่ย <laughs> ใส่ท่ออย่างนี้เลย เอาละครับส่วนคันนี้ก็รอคิวนานพอสมควรนะครับ เพราะตัวนี้ต้องดัดแปลงนะครับต้องเป่าแก๊สดัดแปลง คงใช้เวลาอีกนานนะครับ เอานะครับช่วงคอก็เป่าแก๊สดัดไปเรียบร้อยนะครับ โอ้คันนี้ก็ต้องดัดช่วงนี้นะครับ เอางัดงัดขึ้นเรื่อยๆ เอานะครับและแล้วชานสปีด คอยี่สิบแปดมิลครับ ความดังไม่เกินเก้าสิบห้าเดซิเบลครับ มีมอกพร้อม แน่ โชว์เสียงหน่อยครับ เอาเลย ธรรมดาที่ไหนครับคันนี้ ส่วนเจ้าหนุ่มน้อยก็กำลังประกอบ ชุดสีนะครับเนี่ย
จะตัดตรงไหน เขาจะตัดตรงไหน
ลุงครับผมอยากได้สติกเกอร์ครับ
อ๋อเอาเอายังไม่ได้นี่
ครับ
อ๋อได้ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ครับ
มันต้องให้มันเป็นไอซีเนาะ
บุญหอไปเอาสติ๊กเกอร์มาหนึ่งเร็ว โอ้ยคนปิดสติ๊กเกอร์คืออวบอันแท้ฮะ
ถูกไหมวะ
โอ้ยขาดหมดแล้ว
ถูกไหมวะ
กำกำกำ อาสาปิดนะครับแต่ก็ ผิดพลาดนิดหน่อย
ไล่มาให้หมดไล่มาให้หมดไอ้สัตว์ไล่มาให้หมด
ยังไม่พอนะครับเจ้าของอยากลอง
ตามไปตรงนี้เออแล้วก็ดึงมาหนึ่งอันจับไว้
ในในในเสียงขนาดนี้ได้ไหม
ได้
นายไม่ชอบดังมากนี่
ครับ
อ๋อ ไหนมองกล้องหน่อยที่ชอบหลบกล้อง แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวถามใหม่ไม่ชอบดังแรงใช่ไหม
ครับ
อ๋อได้เลยครับงั้นถูกแล้วขนาดนี้ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ